I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. Each Pokemon to understand the power that's inside.
แฟนคลับ Official
ใจของผมสลายหาโมง หัวใจแตกสลายออกเป็นละล้านชิ้นเลย และเธอจะรู้ไหม แล้วแต่
โอ้ยทุกคน firstjungth มาทำบ้านเราเละใช่ไหมโหนี่ผมเคลียร์ไปแบบเป็น100 ชั่วโมงเลยทุกคนแบบว่าผมเหนื่อยมากเลยครับสำหรับการเคลียร์บ้านของผมเนี่ยกว่าจะเสร็จนะโอ้โห หนักอยู่เหมือนกันนะทุกคนนะซึ่งวันนี้เราต้องเอาคืน firstjungth ให้สาสมนะทุกคนเฮ้ย แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยคือผมอยากจะบอกว่า <coughs> เราจะบอกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าหล่อเกินหน้าเกินตานะครับทุกคนเราก็จะแบบว่าไปหาสาวใหม่ จริงๆไม่ต้องหาหรอกมันมีอยู่แล้วนะก็แบบว่าโทรนัดเวลาวันนี้จะทำอะไรกันแล้วก็ คบกันเรียบร้อยแล้วอ่ะเขาโอ้ <coughs> ก็ไม่ได้อะไรหรอกนะก็แบบว่าอวดหน่อยละกันนะสำหรับคนที่แบบไม่มีใครก็ <laughs> เบ้ เดี๋ยวทุกคนวันนี้เราก็จะเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อเราโทรหาโชว์เลย นี่ทุกคนตอนนี้คือโทรศัพท์รุ่นอะไรก็ไม่รู้นะโหอะไรก็ไม่รู้เป็นแท่งๆกันทุกคนมาเราจะโทรถ้ากดเบอร์ก่อนนะเบอร์อะไรนะเบอร์ว่ารักแถบอุ้ยแบบว่ารักเธอ
ให้พี่ได้แค่เป็นพี่ชายอ่ะ
โทรรับทุกคนตูดตูดไม่เห็นมีใครรับเลยวะ อ่ะเอ้ยอ่ะเออนี่ไงสวัสดีครับฮัลโหลได้ยินผมไหม
อะไรคะว่าไงคะที่รักมาทำไมล่ะ
เอ้ยอ๋อพอดีคิดถึงที่รักครับโทรมาได้ไหมเอ้ยฮะ
อ๋อ โอเคค่ะเนี่ยรักอะไรคะ
เดี๋ยวสัญญาณไม่ค่อยดีอะพูดช้าๆนะสัญญาณไม่ค่อยดี
นะคะ ช้าช้าสัก
ใช่ชัดๆชัดๆเอ้ยชัดๆดิ ที่รักทำอะไรอยู่คะ
กำลังนั่งดูวิวอยู่ค่ะ
อ่ะดูอะไร AV อะไรนะ
วิววิววิว
อ๋อดูวิว <laughs> โอเควิวอยู่ที่ไหนอ่ะ
แถวบ้านฮะ
อ๋อใช่ Will you marry me หรือเปล่าเอ้ยฮะ
แค่เพียงได้เห็นคุณยิ้มทีไรก็หวั่นไหวทุกที
โอ้ยอย่า
เอ้ยอย่าอะไร
อย่าอย่าไม่ใช่อย่า
อ๋ออย่ายังไม่แต่งงานเลยก็ว่าอยู่อุ้ยอย่า
โอ้
เดี๋ยวไปหาทางที่รักอุ้ย
โอเคค่ะมาแล้วนะคะคิดถึง
โอ้ยโหเสียงมันดูแปลกๆทุกคนมันคิดถึงจริงวะเนี่ย <laughs> โอเค
คิดถึงมากเลยค่ะ
โอ้คิดถึงเหมือนกันนะครับ โอ้ยฮะ
โอ้โห
โอ้ ไปหาเขาโอเควางแล้วตูดตูดตูดงานทุกคนผมบอกแล้วผมแบบมีแฟนใหม่แล้วเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวไปจัดหนักเอ้ยเดี๋ยวไปถึงบ้านเลยทุกคนโอเคโอเค โดนแน่บอกเลยวันนี้โดน แน่เลย เอ้ยอะไรอ่ะอีกแล้วเหรอตำรวจอีกแกอะไรวะเอียงเหรอทำอะไรอ่ะอุ้ยฝนตกอีกแกพระเจ้าอย่าเพิ่งตกได้ไหมฝนน่ะหยุดก่อนขอร้องล่ะขอทำภารกิจก่อนได้ไหมอุ้ยอุ้ย โอ้โหฟ้าฝนเป็นใจจริงๆอุ้ยเฟิร์สจุงทำอะไรอ่ะ สวัสดีครับ
ฮะว่ามาหาใคร
อ๋อมาหาแฟนใหม่ผมอ่ะอยู่นี่ปะเนี่ยไหนฮัลโหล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 
ไม่มีคนกันละฮะตัวอะไร
เอาละ อะไรอ่ะไหนตัวอะไรอ่ะไหนอ่ะ
ตัวอะไรเมื่อกี้ นู่นน่ะนู่นน่ะ
ฮะไหนอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยโอ้โหกลับมาที่อะไรอ่ะอุ้ยนี่สองใต้กระโปรงเขาเลยโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ย
นู่นน่ะ โอ้โห เราก็เอากับกรรมเทพเหมือนกันนะเรา
อุ้ยแล้วหนูนี่ใส่กระโปรงหรือเปล่าอุ้ยฮะ
ใส่อยู่ไม่เห็นนะเนี่ย
ไหนขอ
วันนี้ได้ชุดมาใหม่ไง
อ๋อชุดอะไรอ่ะเอาไว้ทำอะไรเนี่ยชุดไว้ทำอะไรเนี่ย
ชุดนอน
อ๋อนอนชุดนี้เหรอ
ใช่
นอนด้วยได้ไหมครับ
เห็นรูปภาพเนี่ยอุตส่าห์วาดเองเลยเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวโอ้โหวาดเองเลยเหรอแกะเหรอเมื่อกี้เอ้ยขอหน่อยเมื่อกี้ให้มาไม่ใช่เหรอโอ้ยทุกคนเราได้เงินมาโอ้โห
ใช่ใช่ เงินปลอมนี่หว่า
เอาเหรอเงินปลอมเหรอเอ้ยมันขโมยมานี่หว่าเงินปลอมทิ้งเลยทิ้งเลยเอ้ยจะโจรแล้วนะไปเฮ้ยตำรวจผมเจอกรรมเทพเป็ดตำรวจเอาไปแล้ว
ตำรวจเคยจับได้ด้วยเหรอ
ไม่เคยอ่ะตำรวจมันกากตำรวจเป็ดอ่ะมันกากอันนี้นอนด้วยนะครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับโอ้ยอยู่ไม่ได้หรอครับที่รักโอ้ยฮะ
เดี๋ยวเรามายุ่งอะไรบ้านเราก่อนเนี่ย เฮ้ย เอาไปเลย ฮะที่รักใครก่อน
โอ้ยเดี๋ยว
เอออะครับครับคุณตำรวจว่าไงครับคุณตำรวจปิดพอแล้ว
ครับครับ
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวครับ
เห็นกรรมเทพเป็ดไหม
เห็นแต่ตำรวจเป็ดอะ
เห็นแต่ตำรวจเป็ด
ตำรวจอ่ะเห็นกรรมเทพไหม
ใช่กรรมเทพเป็ดเมื่อกี้มันอยู่ตรงนู้นนู่นนู่น
ข้างบนข้าง
ไปไหนแล้ว
บนฟ้าใช่
บนข้างบน
มันปล่อยตังค์ไหม
โปรยเงินปลอมด้วย
โปย
โอ้อาโหเงินปลอมไป
อันนี้นี่คุณตำรวจเอานี้ไปเอาไปนี่เอาไปเก็บ
นี่ไง
ได้ได้ได้
หลักฐาน
ไอ้กรรมเทพ
เอ้ยกรรมเทพเอ้ยตำรวจไปแล้วอ่ะเดี๋ยวครับไม่ให้ผมเข้าเหรอ
อ้าวสวัสดีครับโควิดกันไว้
อ๋อเหรอโควิดอ๋อเข้าไม่ได้ครับ
ใช่ใช่โควิดกันไว้กันไว้
ขอจับหน่อยดิเอ้ยดึงออกมาเลยดึงอึ๊บไปหาด้วยไปหาด้วยผมมานะครับเอ้ยทุกคนเราไปหา
เออไม่ต้องมาหรอกไปเลย
อ้าวทุกคนไม่ต้องมาเดี๋ยวโดนแน่ อยู่หรือเปล่าเนี่ยอะไรเนี่ยกล่องจดหมายแอร์เบสอุ้ยอุ้ยโหมี2คนเลยเหรออุ้ยเอา2คนเลยดีกว่า ว้าอุ้ยเอ้ยเอ้ยทุกคนแฟนผมอยู่ข้างหลังเอ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยสวัสดีครับสวย
สวัสดีครับ
อุ้ยโอ้ ไปไหนมาครับเนี่ยไหนบอกจะรอที่บ้านไงเมื่อกี้
ไปซื้อของหิวข้าวเลยไปซื้ออะไรกินก่อน
ซื้อ เมื่อกี้พี่ก็ไปซื้อถุงมาเอ้ยไปซื้อ
อ่า
กับข้าวเหมือนกัน
อ๋อ
ถุงแบบถุงซื้อถุงร้อนไงใส่กับข้าวไง
อื
ใช่ๆมันแบบว่ามัน
ม อย่างนี้นี่เอง
ถุงมันแพงมากเลยนะแบบมันมีขนาด
ทำไมต้องเน้นคำว่าถุง
อะไรนะไม่คือถุงอันนี้เขามีขนาดไม่ก็ถุงก๊อบแก๊ปไง
ทำไมต้องเน้นน่ะ นะอ๋อ
คือจะบอกว่าเดี๋ยวนี้เขามีราคาแล้วนะถุงก๊อบแก๊ปอะบางอันมัน49สตางค์เว้ยบางอันมัน52สตางค์บางอันมัน 56สตางค์
อะไร โอ้โห โอ้เริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มไม่ใช่แล้ว
อ่ะมันใช่ก็เขาขายอย่างนี้ไงให้เขาขายยังไงก็เขาบอกมาอย่างนี้
อ๋อ
เออ แล้วหนูชอบ <laughs> ไม่เอาดีกว่า โอเคครับโอเคไปอันนี้เราเข้าบ้านเธอได้ไหมอ่ะ
เอ๊ะอ่าเดี๋ยวนะกล่องจดหมาย
มีอะไรไหมไม่มีมีเหรอ
ไม่อ่านป้ายสิ
กล่องจดหมาย Air Base 8 Bear
ในบ้านของพวกเขา
บ้านใครอ่ะ
อ่ะก็บางคนชื่อในกล่องจดหมายไง
โอ้ยเขาขายไปแล้วเนี่ยคือขายเนี่ยคนแรก
ยัง หายเขาไม่เขาไปต่างจังหวัด
อ๋อคนแรกตายแล้ว
ไม่สองคนนี้เขาไปต่างจังหวัดกันไปประเทศญี่ปุ่นกันเขาเลยฝากบ้านไว้ที่หนู
อ๋อ อ๋อโอเคแล้วพี่ฝากใจให้หนูได้เหรออุ้ยแล้วพี่ฝากใจให้หนูได้เหรออุ้ย
ลองคิดถึงดูสักครั้งเถอะพี่ยังไม่มีใคร เพราะถ้าพี่
โห
ออกไปแล้วเสียงเซ็กซี่อย่างนี้เข้าบ้านเลยดีกว่า
ใจเย็น
เข้ามาเลยครับเอาเข้ามาสิรออะไรอยู่ลุกไปเข้าไปเข้าไปถือไว้ทำไมอ่ะถือไว้ทำไมป้องกันตัวเหรออย่าจะทำอะไรจะยิงทำไมยิงทำไมอ่ะโอ้ทุกคน
นี่ไง แม่มอนจะพาไปบ้านเพื่อนไง
บ้านยังไม่ได้บอกเลยบอกจะมาหาเอ้ยรู้ได้ไง
เอาล่ะ อืม
รู้ได้
เอาก็ความรักของเราสองคนมันบอกไง
เนี่ยเดี๋ยวพาไปหาเดี๋ยวขอขึ้นขึ้นไปหาอะไรทำก่อนเนี่ยอันนี้หุยมีระเบียงด้วยเหรอบ้านเรายังไม่มีเลยนะเนี่ย
อ่ะ
โคตรดี
บ้านพวกเขามี
แล้วหนูมีหรือเปล่ามี
อะไรอ่ะ
หมายถึงมีใจให้พี่มีหรือเปล่าเอ้ย
ผมรู้พี่ก็ชอบผม อย่าปากแข็งอย่าทำอย่างนั้นเลย ผมรู้มันไม่เหมาะ
นี่ไง นี่ไงลงมาแล้วเนี่ย
ไหนโอ้ย
อ้าว
เฮ้ยใครมาเคาะอ่ะฮัลโหล
นะใครอ่ะ
ฮัลโหลเอาสวัสดีครับเอ้ยฮะ
พี่เบสอยู่ไหมคะพี่แอร์อยู่ไหมครับอ้าวป๊าป๊ามาทำอะไรที่นี่อยู่อาป๊
ไม่อยู่ค่ะ เขาไม่อยู่
เอาว่าไงครับว่าไงครับว่าไง
า อาป๊ามาทำอะไรที่นี่อยู่
นี่แม่ใหม่ป๊าป๊า
ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ชอบกินอะไร
โอ้โห
ทำไมถึงชอบป๊าป๊าหนูเนอะแล้วรู้จักกับป๊าป๊าได้ยังไงทำไมถึงมารู้จักกับป๊าป๊าหนู
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ตอบไม่ทัน
ทีละคำถามสิลูก
พี่ตอบไม่ทัน
เลี้ยงมาเลยที่หนูถามเมื่อกี้ตอบมาให้หมดฉันไม่ผ่านหนูไม่รับ
โห
ต้องผ่านเกณฑ์หนูก่อนถึงจะหนูจะรับ
ชื่อ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ต้องผ่านเกณฑ์ด้วย ชื่ออะไรนะ
ไอ้พ่ออยู่ไม่นิ่งเลยเราไปเดี๋ยวผู้หญิงเขาคุยกัน
โอเคโอเค
ชื่อไดนาค่ะ
ฮะชื่ออะไรนะดาน่า
ไดนาได
ไดน่า
ได้
เขาแลดูหมดความอดทน
อ๋อ คุณหมดความอดทนกับผมไม่ได้อุ๊ยอุ๊ยหมีเหรอ
ไดนา
ขอดูหมีไดน่าได้ไหมครับอุ๊ย
โห
<laughs> ไม่ใช่ตุ๊กตา
ลูกคอนะลูกคุณคอนะดูดิ
เอ้ยคุณหยุดก่อนโอ้ยเสียงดังโอ้ยโอ้ยหยุดก่อนลูกหยุด
อะไรป้า
เอ้ยพอแล้วโอ้ยเป็นอะไรคะก็เนี่ยแม่ใหม่เองไงก็แหมที่แม่
รู้จักกันได้ไงแล้วเขาเป็นใครแล้วทำไมถึงมันชอบเขาแล้วทำไม จะวิ่งไปไหนกันอะ
อ่ะฮะ
ตัวอะไร
ตัวอะไรอะอะไรครับ
อะคุณอะไรนะฟี่ใช่ไหม
เอออะไรฟรีๆไม่รู้อะอ้าวไปอีกแล้ว
อะ ช่างตัดผมป้าตอนนั้นไง
อ่าใช่ใช่ใช่อ้าวแล้วหนูมาทำอะไรที่นี่คะ
จะมาเล่นกับพวกพี่
อ๋อแต่ว่าตอนนี้เขาไม่อยู่เขาไปต่างจังหวัดน่ะใช่
เช่าเลย
ฮะเช่าอะไร
เช่าไปเราเชงอนหนา
เอา เอ้ยเฮียมาอีกแล้วโอ้โหมาทุกคลิปเลยเป็นใครเอ้ยเอ้ยเธอไดน่าอยู่ไหนเนี่ยไดน่าฮัลโหล ไดน่า ไดน่าอยู่ไหน
ขโมยของบ้านป้าดีกว่า
ฮะเฮ้ยไม่ได้นะขโมยแจ้งความนะแต่ว่าถ้าขโมยเดี๋ยวก็โดน หลอก เออมาเดี๋ยวเราพาไปหาเพื่อนนะโอเคไหม
คนไหน
นี่หลังนี้หลังนี้
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิง
อ๋อ
เราไม่พาไปหาผู้ชายหรอกผู้ชายที่เธอจะอยู่ด้วยคนเดียวก็คือเราเนาะ
จองได้ไหมจองได้ไหมถ้าใจยังไม่มีใครเก็บ
โห
โอเคไหมครับที่รักเอ้ย
อ่า
เอ้ยจะเคาะอะไรกันนักหนาเคาะทีเดียวก็พอแล้วเออฮัลโหลครับสวัสดีครับคุณอยู่ไหนอ่ะ
อ่า
ครับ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 พอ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 ผมรำคาญแล้วครับ
ครับครับ
โอเคครับ
เออ <coughs> พอดีสวัสดีครับ firstjungth อันนี
สวัสดีครับใครนี่
้แฟนใหม่ผมเองเฮ้ย
ทำไมทำตัวเป็นเด็กจังอะซื้อตุ๊กตาด้วย
เอาก็เขาแบบมีรสนิยมแบบนี้ไงจะมาอะไรเนี่ยเฮ้ยคุณสวัสดีครับ
ใครอนุญาตให้เข้าบ้าน
ก็จะเข้าเองอะครับไม่ได้หรอเอ้ย
ใครอนุญาตให้เข้า
ผมอนุญาตตัวเองอะเร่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 
ไปดีกว่า
เอาไม่สนใจนะไหนเธอลองไปเฮ้ยเธอมากินเค้กกันนะงำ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 
ไอ้ของเพื่อนเธอไม่ใช่เหรออย่ามาให้เนี่ย
เอาเหรอแล้วไม่กินเค้กก็ได้กินเธอได้เปล่าอุ๊ย
อยากมีเธอเป็นคุณแฟนนานๆพอจะได้ไหม
โอ้โห
<laughs> ไหนขึ้นไปหาเพื่อนสิขึ้นไปหาเพื่อน ฮัลโหลเฟิร์สจุงอยู่ไหม
ไม่อยู่
เอาไม่อยู่เอาเป็นอะไรฮัลโหลก็แค่พาแฟนใหม่มารู้จักเองเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรฮัลโหลเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรวะเฮ้ยทุกคนเขาเป็นอะไรอ่ะไม่ฟังใช่ไหมได้เอ้ยทุกคนครั้งนั้นเขามาทำบ้านเราเละใช่ไหมได้เลยเราต้องทำกลับเอ้ยมา ฮะ
อะไร
อยู่นี่ได้ไง
เดินมาดิ
ใช่เหรอเดินมาเฮ้ยทุกคนผมว่าเมื่อกี้เขาอยู่ตรงนู้นนะอะไรเขาไปไหนได้ไงวะอ๋อโอเคเอ้ยเอ้ยตีทำไมตีทำไมเออที่เชื่อ
นี่ ออกไปจากบ้านด้วย
ไม่ออกหรอกเบลครั้งนั้นไม่ออกหรอกเบล
ทำไมนะ
เบล
ทำไมนะ
ไม่ออกจะออกออกแล้วออกกิน
ออกไปจะออกไม่เอาจะออกไม่เอาออกไป
ไม่ออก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 นี่ไม่ออกไม่ออกด้วยไม่ออกด้วยไม่ออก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 เอ้ยเอ้ย
ออกไป ออกไปออกไปทั้งคู่เลยออกไปออกไปออกไป ไป แล้วเข้าเรา
อะอะไรนะโอ้ยก็ไม่ออกไง ทำไมเป็นปีกดำอ่ะเป็นอะไรแล้วอะไร
ผมไม่เป็นแล้ว ไม่เป็นแล้วนางฟ้าเนี่ยอยู่กับว่าพี่ต้องเป็นนางมารร้าย
เออแต่วันไหนแย่เออทุกคนดีดีได้หน้านี้เร็วดีที่ราคาหนีแล้วอ้า
ตายไหม
ไปเร็วหนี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 ที่รักขาหนีแล้วหนีหนีหนีอุ้ยไปเลยเว้ยไม่โดนเลยขอบคุณครับธนูนี่คือนายอุ้ยไม่โดนไปเร็วเบ้
หนีหนี หนี
โอเคทุกคนผมว่าวันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราต้องหนีจาก firstjungth อ่ะไปสลาของเราไปแล้วบ๊ายบายครับ
ไปเลย
อยากให้เธอเป็นคนแฟนนานๆพอจะได้ไหมให้เธอเป็นคนแฟนนานๆไม่ให้ไปไหนจะตั้งใจรักเธอให้ดีหมดชีวิตที่ฉันมี จะให้กับเธอคนนี้ตก